ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ครับหลังจากที่ไม่ได้เห็นกันโดนเด้อพี่น้อง ก็ หวัดดีปีใหม่เลยครับ
ได้ครับ
<laughs> เอา มัวแต่โพกันครับผม
จะงัวก็จบใจจนดี
กับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม
ไปหรือบนใด
ครับช่วงนี้ก็ได้เข้าบ้านได้พี่น้องเพราะว่าเหลวเตงเหลวหยังเลยครับสำหรับ
บนใด
ทางพุ่น
โอ้ย
ล่ำเราบอกวัวเพาะไงวะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
มันหลุดหยา
เอา ใส่อยู่ไอ้ข้างบ้านเจ้าของนี่เลยครับอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใหญ่ดีอู้หางแม่
พอดีผมเจ็บขาเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้โอ้เต็ดลงรถไถไปตกไอ้
อู้บ่เบิ่งเนาะ
อันนี้นะตกหลุมโพน่ะบางทีก็ขาพลิก เอาเดี๋ยวเบิ่งครับไปพ่อทักทายเพิ่นเน่ <laughs> หวัดดีปีใหม่เพิ่นเน่
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องสบายดีกันทุกผู้ทุกคนครับโอ้
เออ
เกี่ยวไหม
ใหญ่อีหลีครับผม อู้พ่อมึงก็หางจับหางเลยพ่อเดี๋ยวขาด
เดี๋ยว
ไม่
เกี่ยวครับ
อุ้ยใส่งามๆบ่ ไม่ของเท่
เดี๋ยวหาหางก่อน
<laughs> โอ้ดับแนวครับผม
โอ้ย
หนูไม่ต้องไปหาใกล้เลยครับ หนูมันมักเก
โอ้ยก็ใส่จิจนเมือดนอน
เอ้ ย
นั่นโอ้ย
นี่ครับ ใส่แบบงามเลยนี่
งาม
หนูมันอยู่เลาะเฮือนผมนี่เลยเด้ครับช่วงนี้ <laughs> มันมองอื่นนี่เขาบุหลายครับผม
เบิ้ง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 แนวใส่เขาว่าปัดทุ่ง
อืม มีแต่ทงเพิ่นได้ครับนี่
ก็ปัก ว่างไฟสนามเนาะโอ้ย
ว่าผมบ่ค่อยได้อยู่บ้านได้น้องสาวของหันนี่
อืม เอ้ย
นี่ครับ
แต่เบิ้งทางพุ่นมันสิถือบ่
ใส่สวยๆเลย ตั้งใดสาเฮา
ก็ตัวนี้
นี่ครับใส่งามๆครับผม
ห้อยมัน เอ้า
โอ้ <laughs> อ้วนตุ๊บเห็นเนาะ
มัน
เอ้ยมันอย่างคักเลยเลยพวก นี่ครับ
ไปพยายามทางพุ่นก่อน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เออหนัก อะไรเอาบ่วง มา มามันบัวห้อยตัวฟ้อนห้อย ห้อยตัวฟ้อนบักไงเลยเมื่อวานบ่เห็นห้อย
ไปพ่อ
ห้อยกบ
นี่ขวมไปพูดอีก
ผมว่าเปรี้ยวยางฝุ่นแล้วพอยำ
ยางห้างหิมนั้นเลยเนี่ยนะ ว้ามีแต่ป้ายอะพ่อนั่นน่ะ เอาไปเบิ่งครับผม <laughs> พูดครับเบิ่งไอ้ธงเพิ่นได้พี่น้องอยู่ฝั่งนั้นเลยครับ
นี่ตัวฟ้อนนี่
คือเงียบแต่พอ
โอ้โหมันไหลขึ้น
ไม่ไม่ได้ห้อยคุ้ยเลยเรียน <laughs> แม่นเหรอ
โอ้ ยนานตาเองแม่งมุม
ล่ำ ล่ำ
อืม
พูดครับ <laughs> ไงวะ
โอ้
อาหางดอก
เราไม่เลย
อู้ใส่งามๆอยู่พอ
โอ้ขาดเลย
ไห้
อืม
โอ้ใส่งามๆอยู่ดอกนั่น หนูน้อย ขนาดเพิ่นว่าไม่ได้ขี่ใหญ่ๆเลยนะ
ขี้ไงวะ
โบ นี่ครับแต้มสองเลยเด้ครับ
เราไม่ เอ้า
<laughs> เอาเก็บศพครับผม <laughs> สองแต้มละมื้อนี้ พอดีผมยางหยาเลยน้องขามันพลิกเนี่ยเมื่อวานนี้เลยบ่ได้ยางไปทางพุ่นดอก มาแต่เกตดินให้เพิ่นกับต้นลงรถไถก็ ขาพลิกโอ้ ห่วยป้าตัวพ่อ
อืมเป็น ไม่ทางไหน
อืมพ่อ แม่นเฮาสิได้มาจับป้าบ่น อุ้ยเบิ่งทางมันแม่พ่อเป็นตาถือแง่งพ่อ พ่อ <laughs> ระดับไอ้ <laughs> มุนีปุ้ยนะพี่น้อง <laughs> เออครับเห็นเนาะ
โอ้ใจเย็น
แต่ว่าหนูก็บ่ค่อยใหญ่อู้พ่อขี่ใหญ่อยู่ตัวนี่พ่อ แม่ นี่ครับ
โอ้ใจเย็น
<laughs> ดูมันได้เพาะพันธุ์ได้เพกะย้อนสวนเฮานี่เลยเนาะพ่อ
อ่ะอู้
เออ
เขาใส่กี่ก้อนมืดเลย
เขาใส่กินก่อนด้วยพี่น้องรอๆไอ้รอบๆคางน่ะ
โอ้มุนหมด
นั่นเลยไม่แต่หนูเลยเนี่ย หอยมันกัดหญ้าแฝก นี่ครับ เพราะบ่ใส่วงนี้เพราะเป็นตาอยู่นี่
เต็มอยู่นี่บ่วง
บ่เลน
เห็นตาม
นี่
ไฟเดือดอะทางมันเกิน
เออ ทางมีแต่งามๆมึงว่ะ
เฮ้ย เรื่องห้อยมันนาง
เออ
กัดจน
นี่บ่วง
ที่พอต่ำ เออมากินอยู่นี่เลยแม่นี่แม่นี่
อากาศก็หนาวเลยพี่น้องหนูบ่ค่อยเรียน
เออกินจ่อเลย เออต่ำห่วงตก
หางดอกมัน
โอ้ดอกก็ได้
นี่หนูหลุดเท้าๆเนี่ยนะขี่มันใหญ่ เฮ้ยเพิ่งเห็นอยู่ไหมเอาคุ้ยมาเลี้ยงไหม ว่าเห็นอยู่ไหมห้อยมันขวัดไหมมันนั่นไหม ไม่เห็นห้อยมันออกมาขวัดอยู่แถวนี้นี่เห็นไหม ห้อยมันออกมาขวัดเด้อพี่น้อง หนูมันออกมาหากินอ่ะเห็นไหม ผักบุ้งนี่เต็มงานนี่เลยเด้อพี่น้องแต่ว่าปลานี่กินมัดนะครับ กินจนว่ามันเหลือแต่ตอมันน่ะ <laughs> น้ำเฮงเนี่ยมันกินมาได้นะ <laughs> น้ำเฮงก้อนน่ะ ปลานี่หลายครับผมสำหรับปีนี้เพราะผมไม่ได้ปล่อยดอกเพราะว่าเขาออกไม่เพลูกเนี่ย อู้เพาะห้อยกบแม่นบ่นี่เพาะ ห้อยกบเลยนี่เพาะ อืม แสดงว่ากบอยู่หลายอยู่ในนนนี่
โอ้ยมันบวกมันเห็นห้อย
นี่เนาะ
บ่ต่ำเลย
โอ้ยทางมายางงามไหมเพาะ เล่นจะเหลื่อมมองนะ <laughs> กันฟ้อนวะนี่ นี่ครับเบิ่งห้อยมันแลนครับผม เห็นบ่ สังเกตดีๆได้ครับนี่เห็นบ่ ห้อยแลนไปพูดนะครับแลนหิมขอบสระ มีแต่ห้อยมันเลยนี่ เบิ่งเลยได้ครับ ห้อยขุดห้อยนี่ครับผม เห็นบ่ครับ ห้อยมันขุดเด้อพี่น้อง
สองโตโอ้คือบ่ทันมันว่ะหนูซ้ำนี่พอมันแล้ว
เอ อ ได้มีแต่มันมันนี่คือมันควายวน
หือ
ทีนี้มันอยู่ละเบิ่งมันเนื้อแบบเนื้อมันนุ่มๆ
ฮะ นี่ครับผลงานของเราก็สองเต็มเลยนะครับ
มัน
พอดีเพิ่นมาหาผมไปเฮ็ดงานได้
เออ
ว่าสิให้เพิ่นโตทอแตงโมมื้อนี้
ตัดไปยั่วบ่ทันแล้วสนนะ <laughs> ตัดโอ้ไปบอกไหวก่อนเดี๋ยวคนนี้หาย
มุ่งมือนี่
เออว่ามันบ่ค่อยล้ม
ฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วเลยครับ
ตอนลุงชันชัยบ่อยู่หมู่ละ
ครับบ๊ายบายครับผมสำหรับเสาร์นี้ก็สองแต้มเลยครับ ผลงานยามวงหนูครับผม
แต่รถคนเดียว
ครับบ๊ายบายครับผม
ก็บ่มีคนมีเครื่องมือนำทีนะ ว่าไปคนพร้อมไปคนมีเครื่องมือพร้อม